กลับมา ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมอครับ
ครับ สวัสดีคุณบ้านศึก
ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยท้ายข่าว
ค่ะคุยกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันนี้แรม ห้าค่ำ
อืม
เดือน สิบเอ็ด
ค่ะ
กลับมาเจอเจอกันเหมือนเดิม มีนัดกับเราสองคนตรงนี้
จันทร์กับวันอังคาร
สี่โมงครึ่ง
ถึงห้าโมงเย็น
สามสิบ นาทีกับเนื้อหาสาระเยอะแยะมากมายนะครับ
เยอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเฉียดตายร้องทุกคนทำดีและไม่ได้รับการเชิดชูเรานำมาหมดเลยนะฮะ
อืมเรานำมาพูดคุย ใครไปทำอะไรที่ไหน
ครับ อย่างไร
ถ้าเราเจอ
เราจะนำมา
เราจะนำมาเชิญมาเลย
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศเมืองน่านช่วงนี้
โอ้ก็มีความสุขนะ
ว่า
ดูเหมือนที่จะโทรมๆนะ <laughs> งานเยอะ
แต่งานเยอะนะ ในเรื่องของเขาเรียกว่าพลังน้ำใจคนน่านพี่หมอครับ
อืม
ได้เยอะมากเลยบ้านเรานะ
ค่ะ อืม
ได้เยอะกว่าหลายๆจังหวัดด้วยนะ
ใช่
ถึงเราจะเป็นจังหวัดเล็กๆแต่น้ำใจไม่ได้เล็กเหมือนจังหวัดเรา
ถ้าเทียบแล้วประชากรของเรามันน้อยมากนะคะ
โอ้โห สามล้านประมาณสามล้านห้าแสน
วันนั้นนี่ สามล้านเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
เบ็ดเสร็จแล้วประมาณห้าแสนละเศษตอนนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากยอดนู้นยอดนี้ยอดนั้นมาสมทบต่อ
ใช่อ่าเป็นห้าแสน เพราะวันนั้นนี่เราไม่ได้รวมบัญชีเราพูดถึงเฉพาะลานน้ำใจในค่ำคืนวันนั้น
ใช่ อือหือ
ณ เวลาสี่ ห้าทุ่มสี่สิบห้านาที
นี่คือเฉพาะเงินสด
ค่ะ
ข้าวของพี่หมอครับเต็มรถเยอะมากๆประมาณ
โอ้ประมาณสักหกเจ็ดคันรถสิบล้อแหละ
เอ่อ ตีเป็นมูลค่าและมหาศาลมาก
นี่ดูนี่เดินเข้ามาไม่เตะบ้างเหรอ
อ๋อ ของยังมีอยู่ที่สวนสอน
ของยังอยู่ที่สวท
สวทนะ
อีกเยอะเลย
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วย โดยเฉพาะท่านผู้ว่า
ค่ะ
ท่านรองทั้งสองท่าน ท่านนายกอบจน่าน
ใช่
ท่านนายกเทศมนตรี
ท่านผู้ว่าท่านเสนีท่านบอกว่า โอ้โห เกินความคาดหมาย
อือหือ
ท่านคาดหวังไว้อยู่ที่
สักสองนะ
หกเจ็ดหมื่นจะได้หรือเปล่า
จริงๆท่านบอกงี้เหรอ
ไม่ได้ไม่เอ้ย หกเจ็ดแสน
เออ
ไม่ได้ว่าถึงหลักล้าน
เหรอ ท่านคิดอย่างนั้นเหรอ
มันเกินความคาดหมายจริงๆจริงๆ
เห็นไหม น้ำใจของคนเมืองน่านพี่หมอครับ
มาศึก
ครับ
นอกจากตรงที่เราเห็นกันที่วันลานน้ำใจ วันที่ท่านพระครูสิริธรรมภานีเข้ามารายการคุยท้ายข่าว
อือหือ
ไม่ธรรมดา
ของท่านพระครูศรีธรรมพานีนี่
ของคณะสงฆ์อำเภอเมืองน่าน
ห้ารถทหารจี
ห้าคันรถทหาร
เอ็มซี เต็มเอียด แล้วก็เงินสดอีกจำนวนหนึ่งพี่หมอครับ ก็ไปมอบก่อนและวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ ใช่
นี่คือความมีน้ำใจของคนเมืองน่านนะครับ
ค่ะ แล้วก็ไปเจอท่านรองวินัยสิทธิมณฑลในอำเภอเก่าของจังหวัดน่าน อำเภอเมืองน่านเราด้วย ท่านมาต้อนรับโหดีใจกันมากเลย
อืม ครับ
นอกจากนั้นมาศึกที่ว่าน่านเราไปช่วยเหลือนะ
อ่ะ
ก็จะมีทีมแพทย์นะ ทีมสาธารณสุขนะคะ อาสาช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วม
ครับ
ก็เดินทางไปเมื่อวันก่อนแล้วนะคะ ตั้งแต่วันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลานะคะ ก็เดินทางกันไป แล้วก็จะมาสลับเปลี่ยนกันเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ปล่อยคาราบาล
กลับมาแล้วใช่ไหม
ในชุดที่หนึ่งกลับมาแล้ว โดยการนำของ
ชุดที่สองก็ไป
คุณหมอดิเรกสุดแดนผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าวังผา
เชิญเชิญคุณหมออดิเรกมาออกรายการเราหน่อยไหม
เดี๋ยวต้องเชิญ ต้องเชิญมา
ว่าจะถามว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็วันนั้นท่านโทรเข้ามารายการท่านบอกไม่ได้อาบน้ำสองวัน
ไม่เป็นไร ห้าวันก็ได้ผู้ชายไม่มีปัญหา แค่สองวันเองไม่เป็นไร
เพิ่งกลับมาถึงวันนี้ แล้วก็วันนั้นที่อาหารอาหารท่านทางคณะสงฆ์เขาไป
เหรอ
โอ้ทีมงานเขาบอกว่าโอ้ยพอได้กล่องของฝากนะเขาบอกว่าพูดภาษาบ้านเราแล้วเปิบใส่กันเลย
ครับ เติบเลยนะ
โอ้ฮะ
อ่ะแหละนั่นก็คือบรรยากาศนะครับ
ขอบคุณคณะสงฆ์มากเลย
นะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางสวทน่านเราด้วย
ใช
ซึ่งเป็นแม่งานในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการถ่ายทอด
่ อืม ค่ะ เพราะนี่เป็นหัวใจหลักเลยนะหัวใจหลักเลย
หัวใจหลักเลยนะฮะ
ใครจะว่าว่าสื่อไม่ทำงานสื่อช่วยไม่ได้
ครับ
พี่จะเอาหัวชนฝาเถียง
ชนเลยไหม
ชน จะชนเถียงไง แล้วทีมงานทำงานกันโห
ก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกภาคส่วนเลยที่มีส่วนร่วมกันนะครับ
มาศึกก็ไปด้วยเหรอ
ไปสิครับ ไปทั้งของท่านพระครูก็ไปช่วยที่งานคอนเสิร์ตไม่เห็นเลยฮะ
และ
มาสิคนที่หน้าตาดีๆเนี่ย
กาชาดไปหรือเปล่า
คนที่หน้าตาดีๆเนี่ยไม่เห็นเลย
มาศึก วันนั้นพี่ขำขำมาศึก
เรื่องอะไรครับ
ที่งานไปเดินของกาชาด
ก็ผมบอกว่ายังไม่ได้แต่งตัวพี่หมอก็รีบเร่งให้ผมมาช่วยงาน
ที่ ตอนที่มาศึกวิ่งไปรับของแถวถนนน่ะ พี่นึกว่าตัวหนอนตัวด้วงมันไต่
อื้อหืออื้อหือแรงมากเลย คำนี้แรงมากเลย พี่หมอแรงมากเลย
อ่ะ นั่นคือจิตอาสาจิตสานะอันยิ่งใหญ่
เออ อันนั้นได้เป็นแสน นั่นก็ได้เป็นแสนเหมือนกันอ่า
ใช่แสนกว่าของสิ่งของอีก เราทำแล้วเรามาดูเด็กสิ
ครับ
เขาก็จิตอาสาเหมือนกัน
วันนี้มีกลุ่มเด็กๆที่เราจะเชิญมาวันนี้คือกลุ่มเด็กๆที่ไปร่วมงาน
ใช่
มาไปนั่งนับเงินไปนั่งรับบริจาคว่าน้องเห็นอะไรตรงนี้
ว่าเขาถูกหลอกไปหรือว่ายังไง
เออใครพาไปทำไมต้องไปช่วยทำ
อืม
ในฐานะเป็นเด็กนะวันนี้เราแขกรับเชิญของเราเราต้อนรับน้องฟางกับน้องมิ้นนะฮะ
น่ะ
อ่ะเข้ารายการกับเราด้วยวันนี้นะนางสาวเมธกาและก็นางสาวกุสุมาอ่ะขอเชิญตบมือต้อนรับมามาแล้วมาแล้ว
ค่ะ น้องเมธกามหายศนันท์นะคะแล้วก็น้องกุสุมาติระชิระชินนะคะ
ครับมาแล้ว อื
น้องฟางกับน้องมิ้นนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ
ม อ่ะสวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะอ่าสวัสดีคุณป้าก่อนสวัสดีคุณป้าก่อน
สวัสดีนะและสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีคุณพี่ลูกอ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ่า
ครับ
อืมเอาดีเข้าตนเองอยู่อย่างนี้แหละ
อืม ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนอ่ะสาวสวยแนะนำตัวก่อนลูก
ค่ะ ชื่อเมธกามหายศนันท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องฟางค่ะ
คนที่สองครับ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวกุสุมา ตีระชินค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องมิ้นค่ะ
น้ำท่วมที่ผ่านมาหนักหนาสาหัสกันไหมเห็นข่าวเห็นไหมลูกหนักไหม
เห็นค่ะ
เราไปช่วย ทำไมถึงได้มาเขาคัดคนหน้าตาดีไปหรือยังไงใครพามา
ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามประเด็นอย่างนี้ก่อน
เออ
ว่าการที่เราทำตรงนี้นะมันไม่มีเอ่อเรียกไงไม่ได้มีกำหนดการว่าใครจะต้องทำอะไรยังไงสักอย่าง
ใช่ เราถึงถามไง
เรียกหาเรียกช่วยเรียก
ผมถึงถามว่าทำไมต้องต้องให้น้องๆเขามาทำไงเป็นเพราะอะไรใครเป็นคนนำมาใครเป็นคนคิดว่าจะต้องมาทำตรงนี้ลูก
ใช่ อืม
ฟาง
คุณลุงอันนี้ค่ะ ก็เชิญชวน
อืม
คุณณเดชน์เขาทำหน้าที่อะไรอยู่แถวๆนั้น
เป็น ใครไงอะ <laughs> เป็น
เป็นอะไรนะ
เป็น
ผู้ประสานงาน
เป็นผู้ประสานงาน
อ๋อคือคือเรา มีเขามีเครือข่ายกลุ่มพลังเขาเรียกว่ากลุ่มพลังเยาวชนใช่ไหมลูก
นี่ ลุงลุงอเนกเนี่ยเขามีหลายตำแหน่งจนจนคิดไม่ออกว่าตำแหน่งอะไร
อ่าฮะ เออ
น้อง ลูกลูกสาวคิดไม่ออก
ไม่แต่กลุ่มของน้องคือกลุ่มอะไรนะลูกนะกลุ่มอะไรนะ
กลุ่มพลังเยาวชนนักเคลื่อนไหวสังคมตำบลดู่ใต้ค่ะ
กลุ่มพลังเยาวชนนักเคลื่อนไหวสังคมตำบลดู่ใต้ค่ะ
ใครเป็นคนตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาลูก
ตัง
ช่วยกันตั้งค่ะ
คิดเอง
ค่ะ
ค่ะ
ลุงเนกบังคับไหมต้องอย่างเงี้ยต้องอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนใครดิ
ไม่ค่ะ
ไม่อะค่ะ
จริงอ่ะ
ค่ะ
ก็ความคิดเห็น
รู้ป่าวว่าลุงเนกนี่มีตำแหน่งอะไรบ้าง
<chuckles> จำไม่ได้
จำไม่
จำไม่ได้
ตัวแกก็จำไม่ค่อยได้หรอกแกก็เยอะ
ได้เยอะ นี่ต้องบอกหน่อยพ่อแกอาสาทำงาน
อืม
วันนั้นน่ะ บอกก่อนลูกที่ลูกมาไม่ใช่ลุงเนกบอกอย่างเดียวนะแม่หมอเนี่ยขอลุงเนกบอกว่าทำยังไงเนาะ เหตุก็เพราะว่าเขาโทรเข้ามารายการบอกว่าถ้ารอห้าโมงอยากบริจาคไม่สะดวกจะทำยังไง
อืม
เราก็บอกโทรศัพท์เข้ามาเลยมาเลยเก้าโมงสิบโมงเราจะมีเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขเจ้าหน้าที่และก็น้องๆเยาวชนทีมองค์กรจะมานั่งรับ
วันนั้นมาทั้งหมดกี่คนลูก
ยี่สิบ คนค่ะ
โอ้ก็ถือว่าเยอะนะ
เยอะ
เป็นเยาวชนของดู่ใต้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
เห็นอะไรบ้างวันนั้น
เห็นความมีน้ำใจของ ชาวน่านค่ะ
ของคนน่าน
ค่ะ
ได้ได้ได้จับเงินใช่ไหมเขาบริจาคได้จับเงินไหม
ก็ไม่ได้จับเงินค่ะ ส ส่วนมากจะ เป็นฝ่ายรับบริจาคสิ่งของค่ะ
อ๋อนี่ก็รับบริจาคอีกสอง
อืม แบ่งหน้าที่กัน
แบ่งหน้าที่กัน
แล้วคนรับเงินไม่มาใช่ไหมวันนี้
ไม่มาค่ะ
ไม่มา
ไม่มา
อืม
อ่ะลูก พอเขาเอาทั้งสิ่งของมาเอาทั้งเงินมาเราก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่เขาจะแต่งตั้งให้ทำอะไรวันนั้นมีความมั่นใจระดับไหนเรามานั่งทำ
ก็ เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าและอีกหนึ่งนั่นคืออะไรลูกอีกจุดหนึ่งอีกหนึ่ง
ก็เผื่อไว้ <chuckles> กลัว
ผิดพลาด
ค่ะ กลัวผิด
อืม
จริงๆจริงๆน้ำใจของน้องเขาเรียกว่าจิตอาสา
พลาด
ใช่
ทำไมทำไมถึงอยากมาทำงานแบบนี้ลูกฟังก่อนเลยอะทำไมถึงต้องอยากมาทำงานแบบนี้
ก็ งาน มันทำให้ ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าต่อสังคมมากขึ้น
อืม
มันดูเหมือนเรามีคุณค่า เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เรามีเพื่อน ๆ มีทุกคน
มิ้น
ก็เหมือนกันกับพี่ฟางน่ะค่ะ ก็ได้ช่วยเหลือสังคม ได้เป็นส่วนหนึ่งของเยาวชนที่มาทำงานให้แบบ ช่วยเหลือสังคมเลยค่ะ
เพื่อส่วนรวม
อืม
ค่ะ เพื่อส่วนรวม
คือเราเห็นข่าวเนาะฟางก็เห็นมิ้นก็เห็นข่าวว่าบ้านเขาอะท่วมถือว่าหนักมากที่บ้านเคยท่วมไหมน้ำมิ้นอะ
บ้านไม่เคยท่วมค่ะ
ไม่เคยค่ะ
เห็นไหมแต่เราเห็นสภาพคือเมืองน่านบ้านเราเนี่ยเต็มที่ก็อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมลูก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่บ้านเขาเป็นไง เดือนหนึ่งก็ยังขึ้นสองเดือนก็ยัง
เดือน
ของทั้งทั้งสองคน
ขึ้น
ค่ะ
นี่ลูกมีใครเจอน้ำท่วมบ้างน้ำท่วมบ้านมีไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยมี
ไม่เคย
โชคดีนะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
หนูเป็นคนที่โชคดีละถ้าอยู่เมืองน่านไม่ท่วม
ลูกก่อนมานี่ลุงเนกว่าจะให้ลูกมาทำอะไร
มา สัมภาษณ์มา
ไม่ไม่
ไม่ไม่ที่ว่าจะมาตรงตรงลานน่ะ
ที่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 ลานพื้นนู่นน่ะใต้สะพานนะลูก
ก็
อ่า
บอกว่าจะไปช่วยเหลือ
อยากไปไหม
อื
ก็ถามก่อนอยาก
อืม
ม
ไปไหมไปช่วยเหลือสังคม
คิดนานไหมต้องเรียนถามคุณเอกถามแล้วก็บอกว่า
ไป
ไม่
ไปไปไป
<chuckles>
แล้วไม่ถามเลยเหรอว่าให้หนูไปทำอะไร
ไปไปไป
ไม่ถามเลยเหรอลูก
อืมก็ ก็
ก็บอก
ก็ถามอยู่ว่าให้ทำอะไรบ้าง
อืมแล้วลุงเขาว่าไง ไม่รู้ว่าไปก่อน
บอกว่าจะไปช่วยบริจาค
ก็
รับ
ช่วย
รับ
สิ่งของ
รับสิ่งของ
รับสิ่งของ
เออ
เสร็จแล้วพอมาแล้วนี่ สิ่งของก็รับ แต่ในส่วนหนึ่งก็นั่งรับสตังค์รู้สึกยังไงลูก อ้าว มาสึกมีเราด้วยเหรอ
เออ
อ๋อ ฮะ รู้สึกยังไงที่ต้องมานั่งรับสตังค์นับสตังค์ด้วย ได้ถามความรู้สึกเพื่อนที่เขาทำไหม
ก็ ไม่ได้ถาม
อืม ถ้าเป็นหนูเนี่ยหนูคิดยังไง
แต่
อ้าว ลุงเนกบอกว่าให้มารับของ แต่เราต้องมารับสตังค์ด้วย ถ้าเป็นหนูนี่หนูคิดยังไงอะ ถ้าหนูทำหน้าที่ตรงนั้น
ก็ดีใจค่ะ
อืม
ภูมิใจได้บุญด้วย
อืม
อืม
ได้ช่วยเหลือด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
จุดของหนูรู้สึกว่าได้สามแสนกว่าใช่ไหม
ค่ะ
อืม
หมายถึงยอดเงินบริจาคจุดของน้องเขาที่เขา
ค่ะ
จุดของน้อง
นั่งอยู่ใช่ไหม
อืม แล้วก็
อืม
ในส่วนของหลายๆคน อ่ะ คุยหน่อยก็ดีเนาะ บอกหน่อยก็ดี อ่า มาสึกที่เห็นน้องนะ ลูกๆเราเนี่ย โดยการที่ที่ยังไม่มีทักษะ ทุกอย่างมันจะต้องมีการสอนนะเนาะ
อืม
ถ้าไม่สอนก็ต้องได้เห็นมา การนับสตางค์อ่ะ มาสึกคิดเด้อ มาบริจาคเป็นทีหมื่นสองหมื่นสามหมื่น การนับนี่ทักษะจะไม่มี
อืม
ใช่ไหมฮะ อ่า ทักษะไม่มีเราก็ดูเขาก่อน พอว่าเออ น้องนับเนี่ย คือนับยังไงก็คือดีหมดแหละ แต่นับยังไงมันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เร็ว น้องก็จะได้ทักษะในการนับสตังค์ไปใช่ไหมคะ วันนั้นเนี่ยหมอสอนอยู่เนาะแนะนำอยู่
ค่ะ
แล้วก็การลงหลักฐาน เอาอีกนิดหนึ่งนะ ลงหลักฐานนี่เขาจะมีแบบฟอร์มให้ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ว่าในตรงนั้นเขาบอกว่ายังไงมั่งในหลักฐาน
อืม
ก็บอกให้ลงชื่อลงชื่อที่ผู้
ค่ะ
ผู้บริจาค
อ่า
แล้วก็บอกว่าบริจาคอะไรบ้าง แล้วก็
ค่ะ
ครับ
ลงชื่อผู้บริจาคน่ะค่ะ
อืม แล้วถ้าเป็นเงิน อ่า เท่าไหร่
ค่ะ ให้เขียน
เสร็จแล้วพอมีอยู่รายหนึ่งที่ลูกสาวแม่อยู่คนหนึ่ง อ่า ก็อาจจะไม่เข้าใจดีในเรื่องของการขีดค่าการเงินเนาะ เขาจะคู่คิด
อ๋อ
เออ เห็นไหม เสร็จแล้วแม่หมอแนะนำว่ายังไงลูก
เห็นค่ะ ให้ขีดทับเส้นเดียว
ค่ะ
ไม่ต้องขีดหลายเส้นน่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็เขียนชื่อกำกับ
ค่ะ อ่า นี่คือความโปร่งใสไงมาสึกอ่าเพราะว่า
อืมคืออยู่กับเงินมันก็ต้องทำอะไรต้องต้องรอบคอบนิดนึงน้องฟางเรียนโรงเรียนไหนลูก
ใช่ต้องน่ะ
เรียนเทคนิคน่านค่ะ
มิ้น
เรียนอยู่ศรีสวัสดิ์วิทยาคารค่ะ
อ๋อคือคือทีมงานของเรายี่สิบก็คือต่างต่างโรงเรียนกัน
ต่าง
ค่ะ
แต่ก็มาทำกิจกรรมร่วมกัน
สถาบัน
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากกิจกรรมที่ช่วยเหลือตรงนี้แล้วในเรื่องของเครือข่ายเยาวชนนักเคลื่อนไหวดูใต้เนี่ยทำอะไรอีกมั่ง
ก็
งดเหล้ามารณรงค์
งานโครงการงดเหล้า โครงการของสสสค่ะ
อ๋อที่ที่ที่งานแข่งเรือเนี่ยเหรอลูก
ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วได้ทำอะไรบ้างในงานแข่งเรือ
ๆ ก็รณรงค์ค่ะ
เดินถือป้ายอะไรเงี้ย
เดินรณรงค์ค่ะ
แจกสื่อ
อืม
แจก แจกสื่อเชิญชวนค่ะ
อืมแล้วสื่อพวกนี้เอามาจากไหน
สื่อ ขอ คือลุงอเนกเป็นคนจัดการให้อะค่ะ
อ๋อตะลุงนี้เขารู้ทุกเรื่องเลยนะตะลุงอเนกนี่นะ
<chuckles>
<laughs> ตะลุงอเนกเขาเป็นคนจัดการเรื่องสื่อเรื่องอะไร
เขาเป็นเยาวชนด้วย
เอ
ถึงเวลาหนึ่งเขาก็เป็นเยาวชน
อ อ่าฮะ
ถึงเวลาหนึ่งเขาก็เป็นผู้ใหญ่ ถึงเวลาหนึ่งเขาไปเป็นผู้เฒ่า เขาเป็นได้ทุกเรื่อง <laughs> อ่ะลูก
อื ม
ตอนวันนั้นที่หนูอยู่นะเห็นจะเห็นว่าผู้ใหญ่ใจดีหลายท่าน จะสังเกตไหมว่าเขาทำงานมาตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เปียกฝนมา ก็หลายคนเนาะ แล้วก็เห็นท่านนายกนรินทร์น่ะ รู้จักนายกนรินทร์ไหม
ค่ะ
รู้จักนะ เห็นการทำงานของท่าน เห็นบุคลิกอะไรของท่าน เห็นทั้งๆที่เหน็ดเหนื่อยมาก เห็นสักครั้งเขาเขาทำหน้างอไม่พอใจโกรธมีไหมลูก
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ก็ หนู
ลูกลองวิจารณ์ดูสิ วิจารณ์นายกนรินทร์ดูสิ เท่าที่ในสายตาหนูเห็นน่ะ
ก็ดีค่ะ
ดีเหรอคะ ดีอย่างเดียว หนูดียังไงที่ว่าดี
ดีนี่ก็พอแล้วล่ะพี่หมอก็ดีนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยไง
อ่ะดีไม่ต้องต้องให้ให้รู้ที่เขาว่าดีของเขาน่ะคือเรื่องอะไรยังไง
อ
อื
ืม
มลองลองแตกให้ให้ฟังหน่อยสิลูก เผื่อว่าคนฟังอยู่ทางบ้านหรือว่าน้องๆเพื่อนที่ยังฟังอยู่ อ่ะเขาจะได้รู้ว่าดีนี่คือดีอย่างไรที่ในสายตาของลูกอ่ะ
อืม
ก็ท่านจะไม่แสดงความเหน็ดเหนื่อยให้ ให้ ออกมาให้เห็นค่ะ
อืม
ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ
ค่ะ
มีกำลังใจ
อืมเห็นไหม
อืม
สร้างกำลังใจให้คนที่มาช่วยด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วมีใครโวยวายว่าพวกเราไม่ทำงานช้าอะไรนะลุงอะไรอเนกอเนกนี่ว่าพวกเราไม่ได้
ไม่มีค่ะ
ไม่ว่า
ได้บ่นอะไรพวกเราไหมไม่ได้ดังใจเลยพวกเธอนี่ต่อไปจะไม่พามาแล้วไม่มีไหมลูก
ไม่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ถ้ามีบอกคุณลุงมาสึกนะ
อืม
อือฮึ
เสร็จแล้วมาแล้วเนี่ยเขาไม่มีค่าตอบแทนให้นะลูก
ค่ะ
ค่ะ
คาดหวังไหมว่ามาแล้วจะต้องได้โน่นได้นี่
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
นะ
เต็มใจมาช่วย
อีฉัน ปางก็บอกว่าบ้านฉันรวยอยู่แล้ว <laughs> บ้านหนูรวยอยู่แล้ว <laughs> ใช่ไหมเม้นมิ้งบอกไม่พอไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
แล้วแล้วเดี๋ยวกันมาศึก
อ่าฮะ
จากที่จากที่แม่หมออยู่บนเวทีกับพี่มาศึกอยากให้ว่าพี่